น้องแล้วแกบอกน้องว่า แกถามว่าจะคืนเงินแกวันไหน น้องก็นัดวันพูกว่าซั่นเนาะ นัดวันพูก
ตอนแรกนัดเที่ยงคืน
จริงๆ นัดเที่ยงคืนวันนี้อะค่ะ
แล้วเราก็เชื่อใจเขาว่าต้องเป็นยาบ้า รวมทั้งหมด 14 ถุง 14 ถุง ถุงละเท่าไหร่
200 เม็ดครับ
ถุงละ 200 เม็ด ถุงละ 200 เม็ด ทั้งหมดนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย อันนี้
2,800 เม็ด
2,800 เนาะ มาส่งนี่ใช้รถมอเตอร์ไซค์สีอะไร เห็นไหม
เห็นแต่จำสีไม่ได้
จำสี จำบ่ได้ ของตามบ่ได้
ผมไม่ได้
แต่
เส้น
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เศษอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
เกินด้วย เกินด้วย เฮ้ย สิบ ใช่ไหม โอ้ พอดีเป๊ะเลยว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 200 สีเขียว 2 เม็ด